ถ้าลูกค้ายังไม่ไว้ใจผมนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู inspection นะครับผมแล้ว inspection ผมบอกเลยว่าไม่ได้มีบริษัทเดียวนะเราตรวจ 2 บริษัทเลยนะครับผมแล้วบอกเลยว่าเกรด A ทั้งคู่นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับรถคันนี้ค่อนข้างดูแลมาดีมากๆนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะมีคนขับรถนะครับผมนะก็แบบชิวๆนะครับผมเจ้านายก็นั่งไปนะคนขับรถก็มีหน้าที่ดูแลรถไปนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายสักหน่อยนะครับนะตากล้องบอกว่าแบบเสียดายนะครับผมนะคือแบบยืนถ่ายอย่างนี้น้ำตาซึมนะครับผมนะไปออกป้ายแดงมานะครับซีวิกนะ ดาวแสนใช่ไหมผ่อนมาพอกันเลยนะครับผมแต่ซีวิกอะไรอะซีวิกมันเครื่องเท่าไหร่เองนะครับผมแต่คุณมาได้คันนี้นะเครื่อง 2004 นะครับผมนะเครื่อง 2004 ตัวท็อปสุดนะครับผม navigator พร้อมกล้องหลังพร้อมกล้องข้างพร้อม เป็นไงเสียดายปะ <laughs> เสียดายอันนี้คือราคาฟรีดาวน์นะครับยอดผ่อน13,000นี่คือราคาฟรีดาวน์นะแต่ตากล้องผมผ่อนดาวแสนนะครับผมยอดผ่อนยังขนาดนี้เลยนะเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยมีแอบเสียดายเล็กน้อยนะถ้ารถเข้ามาไวกว่านี้ก็น่าจะไม่ไปไหนนะครับผมแกน่าจะเอาไปนะครับผมนะใหญ่ไหม
ใหญ่ไป
มันใหญ่ไป <laughs> มัน
รถผู้บริหารไง
ต้องมีคนขับนะ
เรามันลูกจ้าง
<laughs> นะก็เดี๋ยวรอผมเลื่อนตำแหน่งก่อนนะครับผมนะรอเงินเดือนประมาณ30,000นะครับผมนะรถผ่อน12,000นี่จิ๊บจิ๊บนะครับผมนะบอกเลยว่าจิ๊บจิ๊บแน่นอน สวัสดีครับวันนี้ผมกอล์ฟประดับยนต์นะครับวันนี้มาชมคันนี้เลยนะครับผมนะ Honda Accord นะครับ 2.4 L รถปี 2017 นะครับเราขายที่ราคา 825,000 บาทนะครับผมนะตกผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 13,000 บาทนะครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้โปรโมชั่นมาแรงผมช่วยผ่อนไปเลยนะครับเดือนละ 1,000 นะลูกค้าก็จะตกผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 ต่อเดือนนะครับผมแล้วผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถผู้บริหารแท้ๆนะครับนะลูกค้าขับมาขายให้ถึงที่เลยนะครับผมมีคนขับรถนะครับประวัติศูนย์ครบนะครับผมแล้วก็รถสภาพดีมากๆนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ก็จะพามาดูสภาพนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าคันนี้ค่อนข้างใหม่นะครับผมรถเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วก็รถแบบปิ๊งปังมากๆเลยนะครับผมมาดูสักหน่อยนะครับผมว่าหน้าตาคันนี้แล้วก็รูปร่างคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะมาดูกันนะครับผมนะด้านหน้านะครับมีกระจังหน้าโครเมียมตัดนะครับผมแล้วก็ผมบอกเลยว่าสีเนี้ยบมากๆนะครับผมนะคือขับมา แทบจะไม่มีริ้วรอยนะครับผมนะเพราะว่าค่อนข้างจะขับดีพอสมควรนะครับผมแล้วก็ไฟหน้านะดวงโตๆนะครับใสๆเลยนะครับผม Full LED ทั้งชุดนะครับมี daylight มาให้พร้อมนะครับผม นะตัดหมอกก็มีมาให้พร้อมนะครับประวัติศูนย์มีครับมีประวัติศูนย์ให้นะครับผมแล้วก็คันนี้เพิ่งเข้าศูนย์เช็คมาเรียบร้อยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าขายปุ๊บ เราซื้อปุ๊บนะพร้อมขายออกทันทีนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างพร้อมใช้งานแล้วนะครับผมเพราะว่าของลงของเหลวพวกนี้ก็ดูให้พร้อมเรียบร้อยนะครับผมช่วงลงช่วงล่างนี่เช็คให้เรียบร้อยนะครับก็ถ้าสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับผมราคานี้นะครับโปรโมชั่นอย่างนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูรอบๆรถสักหน่อยนะครับผมว่าสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นกระจกออโต้นะครับปรับไฟฟ้านะครับผมนะแล้วก็กระจก ด้านข้างก็ควบคุมนะครับทั้ง4บานนะครับผมประตูมี keyless ให้นะครับมือเปิดตัดด้วยโครเมียมนะครับผมปลอดอันนี้เป็นฟิล์มปลอดนะครับผมนะก็ด้านนอกจะมองไม่ค่อยเห็นนะมันจอบแบบลุ้งๆหน่อยนะครับผมนะ แล้วก็มาดูด้านยางนะครับผมอันนี้ยางพี่ตั้มเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะได้มาเป็นยางดันลอปนะครับทั้ง4เส้นนะรู้สึกไม่แน่ใจรู้สึกจะเป็นปี 2021 ใช่ครับยางได้ปี 2021 ทั้ง4เส้นเลยนะครับผมยางใหม่รถใหม่สภาพดีพร้อมใช้งานขนาดนี้นะครับสนใจรีบติดต่อเข้ามานะ ก็ประมาณนี้นะครับฝั่งด้านขวาผมบอกเลยว่ามองแบบไม่มีที่ติไม่มีริ้วรอยแน่นอนรถค่อนข้างใหม่จริงๆนะครับผมนะแม็กยางเราดูเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้อย่างที่บอกไปนะครับเป็นตัว 2.4 L นะครับคันนี้มี LaneWatch มาให้พร้อมนะครับผมนะก็เป็นกล้องกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับผมบอกเลยว่าใช้งานได้ดีมากๆนะผมอันนี้ชอบส่วนตัวด้วยนะครับอันนี้คือความชอบส่วนตัวด้วย นะครับ เอาอะไรอ่ะโหรถมันใหม่ก็อาจจะแบบติดๆขัดๆนิดนึงนะเพราะว่าแบบไม่ค่อยได้รีวิวสักเท่าไหร่นะพวกรถใหม่ๆนะครับผมถ้าลูกค้ายังไม่ไว้ใจผมนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู inspection นะครับผมแล้ว inspection ผมบอกเลยว่าไม่ได้มีบริษัทเดียวนะเราตรวจ2บริษัทเลยนะครับผมแล้วบอกเลยว่าเกรด A ทั้งคู่นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับรถคันนี้ค่อนข้างดูแลมาดีมากๆนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะมีคนขับรถนะครับผมนะก็แบบชิวๆนะครับผมเจ้านายก็นั่งไปนะคนขับรถก็มีหน้าที่ดูแลรถไปนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายสักหน่อยนะครับนะด้านหลังนะครับผมกว้างขวางมากๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับรถไม่มีชนหนักหรือจมน้ำนะครับหรือพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแผงใต้ท้องเดิมๆนะครับผมไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ แล้วก็ฝาโอ้โหขี้เกียจแกะมากเลยรถมันค่อนข้างใหม่มันค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับรถนะ ช่างแม่งอ่ะดูตรงนี้ดีกว่านะครับนี่หัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีถอดนะ โอ้ยผ้าใหม่มากเลยดูดินะผ้าขาวมากเลย
เพิ่งเปลี่ยนมา
ไม่เราไม่ได้เปลี่ยนมันมาอย่างนี้เลย <laughs> นะอย่างที่ผมบอกไปนะครับดูแลรถค่อนข้างดีนะครับผม โอเคด้านนอกก็ประมาณนี้นะผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับราคา 825,000 บาทราคาอาจจะดูสูงไปในบางพื้นที่นะครับแต่บอกเลยว่าที่มากับราคาคือคุณภาพแน่นอนครับผม
ผ่อน12,000นะ
ผ่อน 12,000 ชิวๆนะครับผมนะ
ไปซื้อแบบยาริสป้ายแดงก็ผ่อนหมื่นเหมือนกัน
<coughs> เห็นไหมถูกไหมไปซื้อแบบพวกแบรนด์เนี่ย ป้ายดงป้ายแดงเงี้ยราคาผ่อนพอๆกันเลยนะครับผมนะสนใจคันนี้เลยนะครับไปซื้อพวกรถดีคงอีโคอะไรพวกนี้นะก็ป้ายแดงนะครับผมราคาผ่อนประมาณกันเลยนะครับผมนะแต่ผมบอกเลยว่าคุณมาซื้อของผมในราคานี้นะคุณได้รถเครื่อง 2,400 นะครับผมแล้วก็ดูแลอย่างดีนะครับผมปลอดศูนย์ครบนะครับผม มันเป็นตัวเก๋งใหญ่นะครับไปเดี๋ยวไปดูภายในกันสักหน่อยนะครับผมว่าจะดีอย่างที่ผมโม้ไว้หรือเปล่า นะครับภายในนะครับผมก็ได้เบาะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับผมแล้วก็ด้านฝั่งคนนั่งนะครับก็จะมีตัวปุ่มปรับตรงข้างเบาะด้วยนะก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับผมแล้วก็มีเมมเบาะให้2จุดนะครับสำหรับคันนี้ นะแล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับ มี cruise control มาให้พร้อมนะครับผมมี econ mode พร้อมนะครับนะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูกันสักหน่อยนะครับผม อุ้ยเสียงสตาร์ทคือแบบนุ่มมากเลยนะ นิ่มๆเลย เสียงสตาร์ทนิ่มมากๆนะนี่ครับผมสั่งตัดนะครับผมนะพร้อมนะครับผมคือพร้อมใช้งานมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะ
มีผมมาให้
โอเค ร้อน
ดูพี่เนป่ะ
ฮะ มีระบบนำทางเอ้ยมี
พี่เนดิ
navigator มาให้ด้วยนะครับผมนะสำหรับ 2.4 ตัวนี้นะครับ
แล้วมันท็อปสุดเลย
พร้อมเลยใช่อันนี้ท็อปสุดเลยนะครับผมนะพร้อมนะครับมี navigator พร้อมนะครับ นะสนใจติดต่อเข้ามานะครับผมราคา 825,000 บาทผ่อนอยู่ 13,000 ผมช่วยผ่อนไปเลย 1,000 บาทนะครับผมนะลูกค้าจะตกผ่อนอยู่ 12,000 เท่านั้นนะครับผมแล้วก็แบบออปชั่นคันนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมม่านหลังไฟฟ้ามีมาให้นะครับผมม่านข้างมีมาให้นะเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องสักหน่อยดีกว่านะครับว่าเครื่องสะดุดหรือเปล่านะแต่ผมการันตีเลยว่าคันนี้รถพร้อมใช้งานสุดๆนะครับผม รถเสียงดีมาก
เสียดายเลยผมไม่ออกป้ายแดงซีวิกป้ายแดงมา ดาวแสนผ่อน12,000เลย
<laughs> หมดตัวนะครับผมอย่างนั้นไม่ไหวเหมือนกันนะตากล้องบอกว่าแบบเสียดายนะครับผมนะคือแบบยืนถ่ายอย่างนี้น้ำตาซึมนะครับผมนะไปออกป้ายแดงมานะซีวิกนะ ดาวแสนใช่ไหมผ่อนมาพอกันเลยนะครับผมแต่ซีวิกอะไรอะซีวิกมันเครื่องเท่าไหร่เองนะครับผมแต่คุณมาได้คันนี้นะเครื่อง 2004 นะครับผมนะเครื่อง 2004 ตัวท็อปสุดนะครับผม navigator พร้อมกล้องหลังพร้อมกล้องข้างพร้อม เป็นไงเสียดายปะ <laughs> เสียดายอันนี้คือราคาฟรีดาวน์นะครับยอดผ่อน13,000นี่คือราคาฟรีดาวน์นะแต่กล้องผมผ่อนดาวแสนนะครับผมยอดผ่อนยังขนาดนี้เลยนะเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยมีแอบเสียดายเล็กน้อยนะถ้ารถเข้ามาไวกว่านี้ก็น่าจะไม่ไปไหนนะครับผมแกน่าจะเอาไปนะครับผมนะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ไหม
ใหญ่ไป
<laughs> มันใหญ่ไป <laughs> มัน
รถผู้บริหารไงเรา
ต้องมีคนขับนะ
เป็นลูกจ้าง
<laughs> นะเดี๋ยวมาลองเกียร์สักหน่อยนะครับผมรถค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมนะเพราะว่าใช้งานได้ปกตินะเพราะว่ามีประวัติศูนย์ครบแน่นอนนะครับผมนะ ใช่ นะครับสองหน้าจอนะมันเป็นเดี๋ยว โอเคมันเป็น2หน้าจอนะครับนะอันนี้ก็คือจะเป็นแบบตัวกล้องเลยนะครับผมส่วนด้านล่างนี่คือจะเล่นแบบมัลติมีเดียนะครับผมนะ
นี่
มี
เรียนวัดหน่อย
ใช่เดี๋ยวเปิดเลนส์วอชให้นะครับ นี่เห็นไหมมีกล้องข้างนะครับผม
ดีนะ
นี่แง่2 D Max ด้วย <laughs> หยอกหยอกนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับออปชั่นภายด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวลองไปนั่งด้านหลังกันสักหน่อยว่าจะสบายอย่างที่ผู้บริหารเขาใช้จริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าส่วนมากเวลาผมเห็นเนี่ยรถแบบมีลูกน้องขับให้เนี่ยส่วนมากจะเป็นแนวนี้นะพวกแองหงไอคอนะครับผมเครื่อง2000 up อะไรประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวลองไปนั่งข้างหลังดูสักหน่อยนะครับผมไป อุ้ย ก็ถามว่าเป็นยังไงผมก็บอกเลยว่าสมคำล่ำลือจริงๆนะครับผมนะเพราะว่าเขาบอกมานะครับ Accord นะครับเบาะโดยสารด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับผมนะกว้างกว่าในทุกๆแบรนด์นะครับผมแล้วก็เบาะนุ่มมากนะครับตัวใหญ่นุ่มมากๆเลยนะครับด้านหลังก็จะมีเป็นแอร์หลังมาให้พร้อมนะครับผมนะก็เย็นสบายนะครับผมแล้วก็ตรงกลางมีที่พักแขนนะครับวางแก้วได้2ใบนะครับผมแล้วก็เบาะตัวนี้นะครับสามารถพับเก็บได้นะครับเบาะสามารถพับเก็บได้นะครับผมนะแล้วก็ตรงกลางนะครับตรงนี้ก็จะมีช่องนะเป็นตัวเก็บของนะครับผมก็ พวกของยาวๆอะไรพวกนี้นะแบบซื้อเขาเรียกว่าอะไรเสาไฟฟ้าหยอกๆนะครับผมพวกเหล็กพวกอะไรอย่างนี้ก็สามารถเก็บได้นะครับผมหรือไม่ก็ก้านอะไรยาวๆนะเผื่อไปซื้ออะไรกันก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับแต่ได้มาก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าคุ้มค่าพอสมควร นะ ฮะ
เรามันพนักงานบริษัท
มันขับมันก็ไม่คือดิ <laughs> ไอเราก็แค่พนักงานตัวเล็กๆนะครับผมนะให้มานั่งขับ Accord มันก็ไม่ค่อยคืออะไรนะก็ส่วนมากก็จะไปแบบ เก๋งกลางๆซะมากกว่านะครับผมนะที่แบบขับกันเยอะๆนะครับ
แต่เก๋งกลางก็ผ่อน8,000นะ
<laughs> ฮะ
เก๋งกลางผ่อน8,000เก๋งกลางป้ายแดงผ่อนหมื่น
นะ นะครับถ้าเป็นตัวเก๋งกลางก็ถ้าเป็นมือสองก็อยู่ประมาณ 7-8,000 กว่าบาทนะครับผมนะ
ป้ายแดงก็หมื่น
แต่ถ้าเป็นป้ายแดงก็โอ้โหหลักหมื่นเหมือนกันนะครับผมนะถ้าซื้อป้ายแดงก็มาซื้อ Accord ของเราดีกว่านะครับผมได้เป็นตัวเก๋งใหญ่ไปเลยนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับออปชันภายในทั้งหมดนะครับผมนะก็โอ้ผมลืมบอกไปภายในตัดด้วยลายไม้นะครับผมนะตกแต่งเป็นสีเบจนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูด้านหน้าห้องเครื่องสักหน่อยนะครับผมว่าคันนี้ clean ไปหรือยังนะครับแล้วก็ห้องเครื่องสภาพจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นะก็เดี๋ยวรอผมเลื่อนตำแหน่งก่อนนะครับผมนะรอเงินเดือนประมาณ 30,000 นะครับผมนะลดผ่อน 12,000 นี่จิ๊บจิ๊บนะครับผมนะบอกเลยว่าจิ๊บจิ๊บแน่นอนไม่ต้องห่วง <laughs> นะโอเคมาดูกันที่หน้าห้องเครื่องกันดีกว่านะครับผมนะ
เงินเดือน25,000เลยได้
ใช่เหรอ 25,000 ซื้อได้
ของยอดผ่อน
ใช่มัน2เท่าของยอดผ่อนเนาะเอ้ย2เท่าของเงินเดือนเอ้ย ก็ถูกกันดิ <laughs>
เงินเดือนเป็น2 เท่าของยอดผ่อน
นั่นแหละ ไม่ต้องห่วงนะครับผมนะถ้าถึงเงินเดือนขนาดนั้นก็เดี๋ยวซื้อนะครับผมนะแต่ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับ <laughs> นะโอเคมาดูหน้าเครื่องสักหน่อยนะครับผมนะฝาโปรงเดิมๆนะครับผมหัวน็อตไม่มีถอดนะครับแล้วก็ซีลยางนี่อยู่เดิมนะครับผมนะแล้วก็ Honda นะครับจะติดเลขบาร์โค้ดตรงนี้ไว้ด้วยนะครับก็สามารถเอาไปเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับอันนี้จะเป็นเลขตัวเครื่องเลขเครื่องเอ้ยไม่ใช่ทุย อันนี้จะเป็นเลขตัวถังนะครับผมนะก็สามารถเอาเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับนะแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็น Earth Dream นะครับเทคโนโลยีของ iVTEC ตัวใหม่นะครับผมนะเครื่องยนต์จะสูบฉีดกำลังดีขึ้นนะครับ เครื่องใหญ่มากนะ 2004 เนาะ
เครื่อง CRV ไง
เครื่องเดียว CRV นะใช่ไหม
CRV ตัวล่าสุดอ่ะ
ใช่เครื่องเดียวตัว CRV ตัวใหม่เนี่ยใหญ่มากนะครับผมนะกำลังไม่ต้องพูดถึงนะครับผมนะ CRV หนักขนาดนั้นยังเหยียบได้ขนาดนั้นนะไม่ต้องมาพูดถึงรถเก๋งเลยนะครับผมลื่นปลื้ด
CRV นั่ง7อ่ะ
สบาย
นั่ง4
นะ CRV นั่ง7สบายนะครับผมวันนี้นั่ง4คนพอนะเพราะว่ายังไงอะรถเก๋งเนาะก็ตามนั้นแหละครับนะก็สภาพห้องเครื่องดีมากๆนะครับผมงามปิ๊งเลยนะครับคานเครื่องต่างๆนี่ก็สภาพเดิมๆนะครับผมไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับขาไฟไม่ต้องซีเรียสนะครับช่างมัน นะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกโคมไฟอะไรพวกนี้นะครับ อย่างเงี้ยใหม่ดิค่อนข้างชอบไหมล่ะ นะครับก็ถ้าสนใจนะครับผมราคาคันนี้นะ 825,000 บาทนะครับ Honda Accord 2.4 EL ตัวนี้นะครับปี 2017 นะสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับผมผ่อนอยู่ที่ 13,000 เท่านั้นนะครับแต่ อย่างที่บอกไปผมช่วยผ่อนนะครับผมเดือนละ 1,000 ลูกค้าก็จะตกผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 12,000 เท่านั้นนะครับผมนะสนใจรีบติดต่อเข้ามานะโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเราในคลิปต่อไปนะสำหรับนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ